ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Car Channel ครับสารพันความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาเจาะลึกนะครับ Honda Civic Type R นั่นเองนะครับในปีโมเดล สองพันยี่สิบสาม นี้ที่กำลังจะนำเข้าไทยนะครับ แต่ว่าเขาผลิตได้เพียงแค่ สี่ร้อย คันเท่านั้นเอง ในไทยเนี่ยต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ญี่ปุ่นก็ยังไม่ได้ส่งมอบกันเลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของสายการผลิตเนี่ยผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มการผลิตเริ่มจะเห็นเค้าลางในการส่งมอบเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอไปก่อนประมาณสัก หก เดือนนะครับ กว่าจะส่งมอบได้ใน Honda Civic Type R นั่นเองนะก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาและสาระนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการจาก เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ มีรถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนเลย จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือว่าจะซื้อไปขายก็ดี ขั้นตอนการประมูลง่ายๆ สบายๆ ไม่ยุ่งยาก ผมฝากลิงก์ไว้ให้ตรง description ใครอยากจะได้รายละเอียดในเรื่องของตัวรถมือสอง ในเรื่องของตัวสินเชื่อ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปติดต่อสอบถามในส่วนของรายละเอียดรถมือสองได้เลยนะครับ แนะนำที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลนั่นเองฮะ ถึงแม้ว่านะครับ Honda Civic Type R เนี่ยจะผลิตในพื้นฐานของ Honda Civic Hatchback นะครับ แต่ว่าในส่วนของความต่างเนี่ยก็เห็นกันอย่างชัดเจนนะครับ ในส่วนของการตกแต่งภายในนะฮะ แล้วก็ในส่วนของสีเนี่ยที่เป็นเอกลักษณ์มากนะครับ ก็จะมีสีใหม่ออกมาให้นะครับ ในส่วนของความหลากหลายมากขึ้น ในส่วนของโรงงานผลิตในโรงงานไซตามะนะครับกำลังผลิตเนี่ยอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น คันต่อปีนะฮะ ดูทุกขั้นตอนในการผลิตนะ ถือว่าสะอาดสะอ้านมากนะครับ แต่ในส่วนของ Type R เนี่ยก็ผลิตได้เพียงแค่ สี่ร้อย คันเท่านั้นเองนะครับ ก็คือสืบเนื่องด้วยมาจากสงครามต่างๆนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางชิ้นส่วนเนี่ยก็ถือว่าขาดเหมือนกันขาดตลาดนะครับ ซึ่ง รถแต่ละคันที่ผลิตมาในแต่ละกลุ่มแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยอะไหล่แต่ละชิ้นเนี่ยมันมาจากหลายประเทศนะครับ เพื่อมาขึ้นสายพานการผลิตณแต่ละโรงงาน ภายในของเจ้าตัวนี้เนี่ยเบาะแดงเนี่ยสวยมากเลย สวยจริงๆนะครับ เบาะแดงแล้วก็เย็บด้วยด้ายสีแดง ส่วนใหญ่สายซิ่งนะครับก็จะชอบสีเป็นแป้นหน่อยในส่วนของภายใน ก็ในส่วนของเบาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นทรงสปอร์ตไป ถือว่าทรงตัวนี้ผมก็ถือว่าชอบนะครับ ก็จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเบาะก็จะปักนะครับ ด้านบนก็ตัวอักษร Type R โดยราคานะครับ Honda Civic Type R ใหม่นี้นะครับ เปิดตัวที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ราคาก็อยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อย เยนนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเทียบเป็นเงินไทยนะก็อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่น บาท แต่ว่า ไอเนี่ยคือราคาที่ยังไม่ได้รวมภาษีไม่ได้รวมอะไรสักอย่างนะครับ ที่คาดการเอาไว้นะ อย่างตัวโมเดล สองพันยี่สิบสอง ก่อนหน้านี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ล้านเก้า ยังไม่ได้รวมอุปกรณ์ตกแต่ง เช่นอุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเข้าไทยนะสำหรับตัวโมเดล สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ราคาที่ผมคาดการณ์ไว้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้าล้านห้า แต่ทีนี้ไอ้ ห้าล้านห้า เนี่ยมันยังไม่รวมอะไรสักอย่างเลยนะครับ ส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเทอร์โบชาร์จนะครับ วีเทค Turbo เค ยี่สิบ นั่นเอง ตัวนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ สี่สูบให้กำลังกว่า สามร้อยสามสิบ แรงม้า อยู่ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ที่ สองพันหกร้อย จนถึง สี่พัน รอบต่อนาที อัตราการเร่งนะครับ ศูนย์ถึงร้อย เพียงแค่ ห้าจุดหก วินาทีเท่านั้นเอง ในส่วนของกำลังอัดกำลังแรงม้านะครับก็อยู่ที่ สามร้อยสามสิบ เนี่ยก็ถือว่าแรงมากเลยนะ โอ้แรงบิดก็ตั้ง สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ในส่วนของรอบเครื่องยนต์เนี่ยก็ต้องบอกว่า หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเนี่ยก็ถือว่าแรงมากนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ คือ Type R เนี่ยก็จะเป็นจุดชูโรงนะครับของ Honda ในส่วนของสายซิ่งเลยนะครับ ใครหลายๆคนตอนนี้ก็ยังมี Type R ในปีเก่าๆเพื่อเก็บไว้อยู่นะครับ ในส่วนของการซิ่งเนี่ยเครื่องยนต์ก็ถือว่าแรงมากนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยใครหลายๆคนที่เห็นแล้วผมก็บอกเฮ้ยชอบในส่วนของรูปทรงมากนะครับ รูปทรงด้านหน้าเนี่ยเฟี้ยวเฟี้ยวจริงๆนะครับ ในส่วนของญี่ปุ่นเนี่ยก็เปิดตัวในส่วนอย่างเป็นทางการ แต่บ้านเราก็ต้องนำเข้านะครับ ซึ่งราคาเนี่ยของไทยมันจะเป็นราคาที่แบบสวิงกว่าชาวบ้านเขาอะเออประมาณนั้น ในส่วนของภาษีเนี่ยอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ Honda Civic Type R นะครับมาพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่เลย ในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะครับ แล้วก็ส่วนของกระจังด้านหน้า ซึ่งผมมองว่าโฉบเฉี่ยวมากนะครับกว่า Civic ที่ขายในบ้านเราอะนะ ในส่วนของการปรับแต่งปรุงแต่งอะไรของเขาในส่วนของตัวเฟรมด้านนอกเนี่ยก็ต้องให้มันดุดันยิ่งกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับ ภายในของห้องโดยสารนะครับก็จะคล้ายๆกับ Honda Civic Gen สิบเอ็ด นี่แหละครับ แต่ในส่วนของเบาะอะไรเงี้ยก็ปรับเปลี่ยนมายกชุดมาเลยนะครับ เป็นแพ็กเกจชีตนะครับ Type R สีแดงหุ้มด้วยผ้าพร้อมกับวัสดุหนังกลับนะครับพวงมาลัยออกแบบมาเป็นพิเศษ พร้อมเย็บด้วยด้ายสีแดงนั่นนะสีแดงอีกแล้วนะครับ จะถูกจะแพงก็ขอแดงไว้ก่อนนะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสายสปอร์ตสายซิ่งอะไรอย่างเงี้ย อย่างพวกตามตะเข็บต่างๆนะฮะ ก็จะใส่พวกด้ายสีที่มันแป๋นๆไป Honda Civic Type R ก็เหมือนกันนะครับ ในส่วนของหน้าจอสัมผัสเนี่ยก็อยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วนะครับ ก็คือใช้หน้าจอเดิมนะครับ ระบบเครื่องเสียงเนี่ยเป็นของ Bose ในส่วนของแผงหน้าจอดิจิตอลนะครับ ออกแบบมาใหม่เพื่อให้มีการตอบสนองในส่วนของความเร็วได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ สอง โหมด ในส่วนของโหมดการขับขี่แบบ Comfort นั่นก็คือปลอดภัยนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนั่นก็คือโหมด Sport R Plus นะครับ นี่ สอง โหมดนี้นะครับ หน้าจอค่อนข้างที่จะสวยเลย แล้วก็เครื่องบันทึกข้อมูลนะครับ เหมือนกับเครื่องบินเลยไหม ใช้ Honda Log นะครับ พร้อมกับการแสดงผลการขับขี่แบบซุปเปอร์คาร์นะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันจะถูกมายัดใส่ในนี้หมด ในส่วนของเทคโนโลยีในสนามแข่งนะครับ เทคโนโลยีความปลอดภัยที่เขาใส่มาให้ใน Honda Civic Type R ตัวนี้นะครับ ก็จะมีระบบเตือนการชนรถ แล้วก็มีระบบการเตือนคนเดินถนนนะครับ พร้อมกับระบบช่วยเบรกนะ ยังไม่ใช่ระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบช่วยเบรกอย่างเงี้ย เออ ก็ต้องแยกกันนะครับ ระบบหักหลบคนเดินถนนนะครับ ตัวนี้ก็ใส่มาให้เรียบร้อย ระบบป้องกันการออกตัวอย่างรุนแรงนะครับ เหมือนกับเวลาที่เราเหยียบกระชากโดยที่มันไม่ตั้งใจ อย่างเหยียบคันเร่งแรงอย่างนี้ครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวตัดกำลังให้นะครับ ไม่กระชากนะครับสำหรับการเหยียบคันเร่งอย่างรุนแรง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะครับ พร้อมปรับความเร็วตามคันหน้า ซึ่งตัวนี้ก็จะมีอยู่ใน Honda Civic อยู่แล้วนะครับ มันก็เหมือนกับตัวเทคโนโลยีที่ขายในไทยเนี่ยนะครับ ใส่ออปชันเข้าไปอะเนาะ ระบบช่วยควบคุมให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะครับ นี่ก็มีให้เรียบร้อย ระบบเตือนเมื่อรถคันข้างหน้าเคลื่อนที่นะครับ เวลาที่จอดอยู่กลางสี่แยกเนี่ย แล้วทีนี้เราเผลอนะครับ รถคันข้างหน้าเนี่ยมันไปแล้ว ไอ้ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวเตือนให้นะครับ ติ๊ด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 อย่างเงี้ย ก็เหมือนกับเฮ้ยมึงไปได้แล้วนะ ประมาณนั้นนะครับ ปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติแต่มีอยู่แล้วนะครับ ระบบตรวจจับวัตถุตรงมุมอับสายตานะครับ ก็เหมือนกับในไทยนี่แหละ แต่ในส่วนของการออกแบบซึ่งอุ้ยล้ำจริงๆ ดูด้านหน้านะครับ โลโก้มาซะสีแดงเลย แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าเนี่ย ผมดูว่ามันหนากว่าเดิมนะ คือในไทยเนี่ยมันมีเพียงแค่ซีดานนะครับ นั่นคือ สี่ ประตู ไอตัว ห้า ประตูเนี่ยสักพักก็จะเข้ามาละ แต่ตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาทำเนี่ยก็จะส่วนอยู่ในส่วนของตัวแฮชแบ็กที่เอามาทำตัว Type R ท่อด้านหลังนะครับก็จะมีอยู่ สาม ท่อนะครับ ซึ่งเป็นท่อแต่งของเขานะฮะ ด้านหลังดูสปอร์ตมากเลย ในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ เป็นอลูมิเนียมหล่อแบบหล่อนะครับ ทำให้น้ำหนักเบา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ในส่วนของการตกแต่งห้องเครื่องนะ โอ้โห แดงจ๋ามาเลยนะครับ คุณเห็นไหมแดงมากเลย ผมชอบนะ สัญลักษณ์ Type R นะครับ ก็จะถูกฝังในจุดต่างๆของตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลังเบาะนะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับ กระจังด้านหน้า ด้านท้ายก็จะมีโลโก้สติกเกอร์ Type R ติดอยู่นะ ซึ่งผมมองว่ามันก็เยอะเกินไปเหมือนกันนะ ในส่วนของการติดโลโก้ของ Type R แต่ถ้าถามว่าได้กลิ่นอายของความแรงไหม ได้กลิ่นอายของความแรงนะครับ ในส่วนของตัวรูปทรงเนี่ยก็ดูเหมือนแบบโฉบเฉี่ยวที่สุดแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ในส่วนของกลุ่มนี้ ซึ่ง Toyota ก็มีหลายตัวนะครับที่ทำเป็นแบบ Limited Edition สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับ แต่ว่า Honda เนี่ยก็ถือว่ายืนหนึ่งในส่วนของการออกแบบและการดีไซน์ของ Honda Civic Type R นั่นเอง ใครมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ เพราะว่า Type R นะครับ รอไม่นานแล้วแหละ เดี๋ยวก็เข้าไทยละ แต่ว่าในส่วนของราคาแล้วก็มาว่ากันอีกทีนะครับ แต่หลักๆก็คือเกิน ห้า ล้านอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ